น่าสนใจ เดี๋ยวลองของเลย ลองดูสิ โอ้โหแจ๋ว แจ๋วดอกใดดอกนั่น พอใจครับพอใจมันก็ทัดรัดมันบ่เกะกะคือตัวนั้นยิ่งก็ง่ายเนี่ยถ้ามันสั่นมามันได้จังหวะเขาก็เขาก็เฮ็ดง่ายมันบ่ล่ะแจ๋วแจ๋วสวยงามไปตามท้องเรื่อง
ไร้สายก็สะดวกครับไม่เกะกะสายเราทำงานคล่องตัวครับ
การใช้งานก็เอาไปมาง่ายครับแล้วก็เฮาใช้งานก็การจับการว่างก็ง่ายง่ายทุกอย่าง เฮาบ่ต้องไปเกะกะกับสายไฟจังซั่นแต่ย่างเตะบ่ระวังเห็นบ่นั่นโอ้ยหั่นล่ะอันเก่ามันการการใช้งานมันก็ถนัดแล้วก็มันน้ำหนักมันก็เฮาก็บ่ปวดแขนเฮาเฮาอยากรับเหมารับหยังเฮามีงานยิ่งหลังคางานยิ่งฝาบ้านช่วงนี้มันใช้การได้หมดเลย บ่หนักเกินไปบ่เบาเกินไปพอดีครับ